รู้ก่อนชัวร์กว่ามาจำลองการลงทุน DCA กันเถอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้นางฟ้ามันนี่จะมาชวนทุกท่านลงทุนแบบสม่ำเสมอ หรือลงทุนแบบ DCA กับกองทุนรวมที่เพื่อนๆสนใจกันอยู่นะคะ ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยสร้างวินัยการลงทุนให้กับเรา แถมยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเข้าซื้อผิดจังหวะ หรือลดความผันผวนของราคา แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มั่นใจ หรือยังไม่กล้าตัดสินใจลงทุน เรามาลองดูเครื่องมือการจำลองการลงทุน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงก่อนการลงทุน หรือเรียกว่า DCA Simulator ของ WealthMagik กันนะคะ ซึ่งประโยชน์ของ DCA Simulator ก็จะช่วยนักลงทุนได้เห็นถึงอัตราผลตอบแทน หรือเห็นต้นทุนรวม ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยของกองทุนที่เราสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ เพื่อสร้างความมั่นใจตลอดจนลดความเสี่ยงในการลงทุนในกองทุนนั้นๆ ส่วนวิธีการใช้งานก็ไม่ยาก เรามาลองดูกันเลย อันดับแรกให้เพื่อนๆเข้าเว็บไซต์ WealthMagik จากนั้นทำการล็อกอินเพื่อเข้าใช้งาน หากเพื่อนๆยังไม่เป็นสมาชิกก็เข้าไปคีย์ข้อมูลสมาชิกก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เข้าระบบได้เลยค่ะ กรอกชื่ออีเมลและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นมาที่เมนู ดี ไอ วาย Wealth จะเห็น DCA ทู ให้เลือกที่ DCA Simulator ก็จะเจอฟังก์ชันข้อมูลนี้ ซึ่งในหน้านี้เป็นการกรอกข้อมูลกองทุนที่จะทำ DCA และอีกส่วนก็จะเป็นการประมวลผล เริ่มจากการใส่ fund code หรือรหัสกองทุนที่เพื่อนๆสนใจ หรือหากจำโค้ดไม่ได้ทั้งหมด ก็คีย์คำหลักๆ แล้วระบบจะขึ้นรหัสกองทุนมาให้เราเลือกค่ะ จากนั้นใส่เงินลงทุนที่เราต้องการทำ DCA ลงไป มาถึงรูปแบบความถี่ ก็มีให้เลือกทั้งแบบรายเดือนหรือรายสัปดาห์ ก็เลือกตามแนวที่ถนัดได้เลย ซึ่งถ้าเลือกรายเดือนก็สามารถระบุวันที่ที่เราต้องการลงทุนได้ อย่างตัวอย่างขอเลือกทุกวันที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็มาเลือกช่วงเวลา การเลือกช่วงเวลาในการจำลองการลงทุนแบบ DCA นี้จะเป็นการเลือกแบบย้อนหลัง ซึ่งเราสามารถเลือกย้อนไปได้หลายปีเลยนะคะ แต่ระบบจะคำนวณให้ตามอายุกองทุนนั้นๆ เราลองมาจำลองการลงทุนย้อนหลังไปหนึ่งปี ซึ่งเป็นการลงทุนทั้งหมด สิบสอง ครั้ง จากนั้นเรามาดูผลลัพธ์ที่จะได้ว่าเป็นอย่างไร ระบบประมวลผลจะจำลองผลลัพธ์การลงทุนและรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนรวมทั้งหมดของการลงทุนในกองทุนนี้ ครั้งละ ห้าร้อย บาท เป็นจำนวน สิบสอง ครั้ง เป็นเงินทั้งสิ้น หกพัน บาท มูลค่าตลาด ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการลงทุนของเราว่ามีการเติบโตเป็นเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลข ห กพันสามร้อยสี่สิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นี้ เป็นมูลค่าตลาด ณ การลงทุนงวดสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกองทุนนี้มีการจ่ายปันผลโดยยังไม่หักภาษีเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ และผลตอบแทนเมื่อเทียบกับมูลค่าตลาด รวมปันผลเป็น แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้หมายถึงจากการลงทุน หกพัน บาท ได้ผลตอบแทนจากมูลค่าตลาด รวมกับเงินปันผลทั้งสิ้น คิดเป็น แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีค่า ไอ อาร์ อาร์ Rate หรืออัตราผลตอบแทนแบบทบต้น เท่ากับ สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกที่แว่นขยายเพื่อดูข้อมูลทั้งหมดได้ค่ะ ซึ่งหน้านี้จะแสดงรายละเอียดที่เราทำการจำลองการลงทุนทั้ง สิบสอง ครั้ง โดยระบบจะโชว์วันที่ลงทุน ราคาที่ซื้อ จำนวนหน่วยที่ได้รับ ต้นทุนทั้งหมด ต้นทุนต่อหน่วย รวมถึงมูลค่าตลาดแต่ละครั้ง นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลปันผล โดยกรณีที่เราเลือกลงทุนในกองทุนที่มีปันผลว่าได้รับกี่ครั้ง วันปิดสมุด จำนวนหน่วยที่ได้รับปันผล ตลอดจนจำนวนเงินปันผลที่ได้ นอกจากนี้ระบบยังสรุปข้อมูลให้ทราบในรูปแบบกราฟ โดยจะเปรียบเทียบราคาที่เราเข้าซื้อและราคาเฉลี่ยที่เราลงทุน เพียงแค่นี้นักลงทุนก็สามารถจำลองการลงทุนแบบ DCA ในกองทุนที่ท่านสนใจได้เอง เพื่อดูแนวโน้มก่อนการตัดสินใจลงทุนจริงค่ะ WealthMagik มีฟังก์ชันอะไรเกี่ยวกับการลงทุนแบบ DCA มานำเสนออีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ